WHOZaab แซบในรูวันนี้เราอยู่กันที่ร้านสุขเสวยนะฮะขนมจีนน้ำยาปู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะแนะนำตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อเน็ตนะคะ เป็นเจ้าของร้านสุขเสวยขนมจีนน้ำยาปูสูตรปักษ์ใต้ค่ะ
เปิดมานานยังครับ
ถ้าเข้าปีนี้ก็เป็นปีที่ 4 ค่ะ
เป็นคนใต้หรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นคนร้อยเอ็ดค่ะ
เอาความรู้เรื่องอาหารใต้มาจากไหนฮะเคยไปอยู่ใต้ไหม
เคยไปอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นพื้นฐานของที่บ้านด้วยที่เขาทำกับข้าว
อือหือ
ก็เลยได้วิชามาจากตรงนี้ค่ะ
อ๋อก็เลยเป็นทำอาหารใต้ขนมจีนนี่เป็นเมนูหลักเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นเมนู signature ของที่ร้าน
ของที่ร้านเลยแล้วก็นอกจากขนมจีนเนี่ยเห็นเมนูไอ้เต้าภูเก็ตใช่ไหมฮะหรือว่าอะไรนะโอเต้าโอเต้านะฮะอันนี้มันเป็นยังไงฮะเมนูนี้
โอเต้าค่ะโอเต้าโอเต้า โอเต้าจะเป็นคล้ายๆหอยทอดค่ะ แต่ในส่วนของแป้งจะนิ่มกว่า
อือหือ
แล้วก็ใส่เผือก แล้วก็ใส่หอยนางรมแล้วก็จะมีรสชาติเผ็ดหวานเค็มเปรี้ยวผสมกันเข้าไป แล้วก็โรยด้วยท็อปปิ้งด้วยหอมเจียว
อันนี้แบบเป็นเมนูพื้นถิ่นของภูเก็ตเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้ววัตถุดิบเราเนี่ยเอามาจากไหนเราไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลกันขนาดนั้น
ใช่ค่ะ วัตถุดิบเราก็จะมาจากทางภาคใต้เลยค่ะ จะมีสุราษฎร์นครศรีธรรมราช
อืม
แล้วก็ระนอง
อื
ใช่
ม
ก็คือสั่งวันนี้ก็คือของสดๆ มาถึงพรุ่งนี้เช้าเช้ามืด
สด โอ้โหคือสดแน่นอนนะฮะ
สดแน่นอน
ราคาน่ารัก
ราคาน่ารักเป็นมิตรภาพ
อ๋อ โอเคนะอย่างนี้วันนี้ขอบคุณน้องเน็ตมากนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็ <laughs> เมนูเต็มโต๊ะเริ่มด้วยอันนี้ดีกว่าเซตตองแปดนะฮะก็จะมีอาหารทั้งหมด4อย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นอันนี้นะฮะน้ำพริกไข่ปูนะฮะ
อ๋อจะ พริกไข่ปูเลิศเล
นี
ิ
่
ศ
กินกับข้าวโคตรแซ่บนะครับผักมาเต็มชุดหรือไม่ว่าจะเป็นพะแนงเนื้อเปื่อยนะฮะแล้วก็ใบเหลียงผัดไข่ถ้า2จานจะเป็นใบแดงนะฮะ
ไปเลี้ยง อ๋ออาจจะอย่าง
แล้วก็นี่ฮะไข่เจียวปูแล้วดูข้างใน
ไข่เจียว
ฮะหนาๆอย่างนี้ฮะดูข้างในฮะ ปูออกมาโอ้โห ปูเน้นๆ
มีควันด้วย
โอ้แล้วอันนี้ฝั่งนี้อะไรฝั่งนี้อะไร
อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปูค่ะบอกเลยอันนี้แบบเป็น signature เมนูแนะนำเลย
ลองชิมดูลองชิมดูระหว่างที่ชิมน้ำยาขนมจีนนะฮะเราก็จะชิมั
โอ้ยม นต้องมีราดๆนะมันต้องมีแบบว่าช็อตราดๆเมื่อกี้นะ
พะแนงไปด้วย เนื้อโคตรสวยบอกเลย
ไหนลองอันนี้ลองอันนี้ขนมจีนน้ำยาปู
เส้นนี้ดึงๆเลยนะ ปูเป็นก้อนเลยนะ ดีแล้วเขาไม่เสิร์ฟมันเป็นตัวรสชาติเป็นไง
เข้มข้น หอม
หอมเครื่องแกงแล้ว
เนื้อปูเยอะ
signature อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ไอ้นี่ไอ้เต้าใช่ไหม
โอเต้า
อ๋อเต้า
มันเป็นเมนูของทางแบบทางใต้ภูเก็ตอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ไอ้เต้าภูเก็ตโอเต้าภูเก็ตมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆอส่วนกับหอยทอดรวมกันแล้วก็จะมีรสชาติแบบเผ็ดหน่อยๆนิดนึงแล้วก็นี่เห็นไหมหอยนะแกให้มาแบบอย่างเงี้ย
อืม อือหือ
ใหญ่มาก
เต็มจานเต็มคำแล้วเนี่ยมีน้ำจิ้มนะฮะ ชิมดู
แล้วมันมีอันนี้ด้วยอ่ะมันแบบมีเผือกกับ กากหมู
ยังไง เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
อร่อยมากหอยสดหอยใหญ่
โอ้โหเมนูขนาดนี้นะฮะร้านอยู่ตรงไหนคราวนี้วีรวรรณซอย 4 หลังกศนหรือหลังแก่นนครถ้าหาไม่เจอก็ search Google นะครับว่าสุขเสวยนะครับแต่อย่ามาอีกฝั่งหนึ่งนะมาฝั่งกศนนะมาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะใช้ skill การขับรถนิดหนึ่งเพราะซอยแคบมากนะครับมาอีกฝั่งหนึ่งสบายๆที่จอดรถกว้างขวางเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะ
เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ
ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับWHOZaab แซบในรูรูที่คุณต้องมาลอง กินเข้าไป